จงกรมครับครับ มานี่มาเน่ ฮะ มาเช็ดรอยเท้า บนผืนทรายแล้ว โอ้โห แล้ว ก็เช็ดจ้ะเช็ดจ้ะ มึงเช็ดกูเดิน ว่าเมื่อไหร่มันจะเกลี้ยงกว่านี้ <laughs> ตามมาเช็ด เร็ว น่ะโอ้ come on come on everybody เช็ด clean and เช็ด จ้ะจ้ะจ้ะ เอาเช็ดไป <laughs> แกล้งคนได้สบายใจว่ะโอ้โห โอ้โหแม่งเช็ดเร็วชิบเป่งเลยเว้ย อ่ะมึงเช็ดเร็วกูก็เดินเร็ว โอ้ยต้นเสาไม่หลบหัว ช่วยไม่ได้ไม่มีเรดาร์อาจารย์เดินช้าๆสิ มึงตามมาเร็วๆเข้ารีบเช็ดให้เกลี้ยงนะไม่งั้นแล้วก็ <laughs> เอ็งจะต้องโดนลงโทษ นักเรียนทั้งหลายหัวหน้าสำนักไม่อยู่ตอนนี้ข้าอาจารย์หลีสองคนดูแลสำนักวันนี้ข้าจะสอนเสือเพลงเสือมังกรให้เจ้าดูถ้าเรียนเพลงเสือมังกรสำเร็จก็จะสู้คู่ต่อสู้ขนาดหนึ่งต่อสิบเออจริงเหรอ ถ้าเรียนต้องจ่ายตรงตามนัดนะนักเรียนห้ามเบี้ยวนะ เอาละข้าจะลองกับอาจารย์หลีให้เจ้าไปดูขวัญตาสักสองเพลงก่อนนะนักศึก